สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คู่แข่งมอเตอริ่ง ททบ ห้า นะครับ สัปดาห์นี้ครับมากันที่งานโชว์รถในช่วงกลางปีต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ กับงาน Fast Auto Thailand and EV Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ Isuzu ครับทำตลาดอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะกับตลาดรถยนต์ปิกอัพนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถยนต์ พี พี วี นะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจกันพอสมควรทีเดียว รายละเอียดเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเราไปสนทนากับผู้บริหารกันครับ
ในวันนี้นะครับอีซูซุเรานะครับได้จัดเตรียมรถหลากหลายรูปแบบนะครับมาทุกท่านได้ชมกันนะครับเริ่มจากคันแรกครับ Isuzu V-Cross โฟร์ นะครับซึ่งตกแต่งพิเศษในคอนเซ็ปต์ของเรียกว่า Master of Road นะครับลุยท้าโลกนะครับคอนเซ็ปต์นี้นะครับเราทำเป็นซีซั่นสองแล้วนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคันนี้เนี่ยมีการรับสติ๊กเกอร์รอบคันเลยนะครับรวมทั้งมีพร้อมแม็กนะครับแล้วก็ยางนะครับมีการเปลี่ยนให้เป็น tough มากขึ้นนะครับรวมทั้งชุดแต่งรอบคัน ซึ่งตรงนี้นะฮะเรานำไปถ่ายทำที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับท่านสามารถติดตามได้ตามสื่อออนไลน์ของ Isuzu เรานะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ Facebook นอกจากตัว V-Cross แล้วนะครับเรายังมีตัว Isuzu Mu X นะครับเริ่มจากตัวรุ่น Standard ครับ Isuzu Mu X Elegant นะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นท็อปเรานะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับ Glacier Blue นะครับแล้วก็ยังมีรุ่น Collection พิเศษครับ Phantom Collection ครับนะฮะซึ่งตัวนี้ครับเราก็มีการตกแต่งให้ความดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ยังมีรุ่น Active ครับซึ่งตัวนี้นะครับเรามีการแต่งพิเศษเป็นแบบสปอร์ตนะครับคือนอกจากความหรูหราของ Mu X แล้วนะครับเราอยากให้ทุกท่านได้ชมว่า Mu X เราครับแต่งแบบซิ่งนั้นเป็นยังไงแต่งแบบสปอร์ตเป็นยังไง